BOI ไม่ได้แน่คุณเพิ่งเรียนจบและที่มหาลัยไม่ได้สอนอยู่แล้ว ภาษาไหมภาษาแน่นอน คุณไม่ได้จบ A-BAC มาก็ยากเพราะคุณไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ CPA ไหมคุณยังไม่ได้แน่นอนเพราะคุณยังไม่ได้เก็บชั่วโมง อ่ะอย่างนั้นคุณก็เป็นในนี้ละกันผมก็แนะนำคุณไป คุณไปเป็น TA ก่อนแล้ว คุณเป็น TA ก่อนไม่ต้องเก็บชั่วโมงเรียนจบแล้วใช่ไหมฮะ หาที่ติวเลยถ้าติไม่มีก็มาติวที่ Yellow ได้เราช่วงนี้เราติว
ขายของหนึ่ง
ก็ CPA คุณยังหาที่เก็บชั่วโมงไม่ได้ TA คุณไม่ต้องไปหาเลยคุณจบเสร็จคุณไปกรอกขึ้นหน้าเว็บสรรพากรเลยเนี่ยภายในวันที่16เนี่ยเขารับถึงวันที่16นี้เนี่ยคุณไปลงเลยสิวิชาละ500ลง3วิชาเลยแล้วก็ติว3วิชาเลยผมเก็บวิชาละ 3,000
อาจารย์คะลูกค้าเดิมก็ต้องลด
ลูกค้าเดิมลดให้ถ้าพูดวันนี้ตัดสินใจวันนี้เดี๋ยวผมลดให้เลย เนี่ยเพราะคุณไม่เก็บชั่วโมงคุณก็ไปเป็น TA ก่อนพอคุณเป็น TA เป็นไงต่อ คุณเป็น TA เสร็จ คุณสอบผ่านแล้ว3วิชาแค่3วิชาเองและวิชาละ 60% ขึ้นไปเองอ่ะคุณก็ทำผิดสัก 40% ดิปกติคุณก็ทำผิด 40% อยู่แล้ว แปลว่าคุณก็มีสิทธิ์สอบได้เพราะเขาเอาแค่ 60% เห็นปะ3วิชาพอคุณได้เสร็จคุณก็ไปสมัครงานในสำนักงานบัญชีอื่นๆเขาอ้าแขนรับคุณเลยนะ